มาบูชาพวงมาลัยไปมาบูชาพวงมาลัยไปครับ ขอเชิญทุกทุกท่านบูชาพวงมาลัยไปนะโอ้ยชื่นใจชื่นใจเทวดามาเกิด โคตัวนี้เทวดามาเกิดท่านก็จะเห็นวันแรกนาขวัญนะถึงจะเห็นโคเทวดาอย่างนี้เอาท่านเอาพวงมาลัยไปแล้วก็ให้คนเขาถ่ายภาพเพื่อนที่มาด้วยกันนะเอามือถือถ่ายภาพแล้วไปอัดใหญ่ๆเลยโอ้โหขยายใหญ่ๆเลยแล้วจะสวยงามมาก เอามาบูชาพวงมาลัยครับมาบูชาพวงมาลัยซะก่อนเอาคนหนึ่งก็คล้องอีกคนหนึ่งก็ถ่ายไว้แล้วไปอัดเป็นรูปใหญ่ๆนี่เทวดานะโคตัวนี้เทวดามาเกิดนะ ได้บุญได้กุศลมาก เอารีบมาบูชารีบมาบูชา เร็วๆครับเดี๋ยวพวงมาลัยหมด รีบมาบูชานะให้ให้ให้พวกของท่านถ่ายภาพด้วยมือถือน่ะให้พวกของท่านถ่ายภาพสวยงามมากอัดไว้ที่บ้านขยายให้เป็นรูปใหญ่เลยโอ้โหเห็นแล้วประทับใจอย่างยิ่งนะเอามาบูชาพวงมาลัยไปคล้องคอโคเทวดาโอ้ยได้บุญมากเลยครับ ได้บุญอันยิ่งใหญ่เป็นมหากุศลอันล้นเหลือมาบูชา พวงมาลัยซะก่อนมาบูชาพวงมาลัยซะก่อนแล้วก็เอาไปคล้องคอโค นะเอ้ยชื่นใจจริงๆนะเอาน้ำราดให้เขาสักหน่อยทีมันอย่างว่าแหละบรรยากาศมันร้อนอ่ะนะเอาน้ำนะเอาใครจะซื้อหญ้าให้ทาน ก็เป็นมหาทานการกุศลเอาพวงมาลัยเหลือสองพวงนะพวงมาลัยเหลือสองพวงขอขอเชิญครับบูชาพวงมาลัยเอาสองพวงร้อยเดียวก็แล้วกันเอาไปคล้องคอแล้วให้ใครก็ได้ถ่ายภาพแล้วไปขยายติดไว้โอ้โห ขยายให้ใหญ่และสวยงามมากนะเนี่ยถ่ายภาพกับโคเทวดา ถ่ายภาพกับโคเทวดาโอ้ยเทวดามาเกิดนะเนี่ยเทวดามาเกิดสวยงามอ่ะไม่อะไรหรอกหายาก จะเจอโคสุภราช อย่างนี้หายากนะอาจารย์เขาบอกถูกต้องลักษณะโคเทวดามาเกิด ครับก็ขอเชิญครับบูชาเทวดาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเนี่ยฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายมาบูชาพวงมาลัยซะก่อนพวงมาลัยถ้าไม่มีพวงมาลัยแล้วจะไปถ่ายภาพมันจะไม่สวย มาบูชาพวงมาลัยซะก่อน นะพวงมาลัยอ้าวสองพวงร้อยก็แล้วกันเอาเร็วๆครับเหลือเหลือสองพวงเองฉะนั้นบรรดาท่านทุกๆคนนะเนี่ยสวยงามไหมสวยงามไหมเนี่ยคล้องพวงมาลัยแล้วสวยงามแล้วท่านก็ถ่ายภาพไป แล้วท่านก็ถ่ายภาพไป นะอันนี้พวงมาลัยสำคัญมากต้องมาบูชาพวงมาลัย อ้าวต้องมาบูชาพวงมาลัยเอาเร็วๆครับเร็วๆเดี๋ยวก็หมดคนนั้นมาคนนั้นมา พวงมาลัยไม่พอที่จะให้ท่านฉะนั้นต้องรีบต้องรีบครับพวงมาลัยครับเอาพวงมาลัยไปคล้องคอโคเทวดาโคสุภราช ขอความผ่องใสขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีมาบูชาพวงมาลัยซะก่อน แล้วไปคล้องคอโคเทวดา อ้าวโค สีขาวบริสุทธิ์อย่างนี้หายากนะ เนี่ยเขาจึงเรียกว่าเทวดามาเกิด เทวดามาเกิดฉะนั้นทุกคนมาบูชาพวงมาลัยไปคล้องโคเทวดามาเกิด หรือท่านจะไถ่ชีวิตโค-กระบือก็มาตรงนี้เลย สาธุสาธุอนุโมทามิ นี่โคเทวดามาเกิดไม่เชื่อท่านไปพิจารณาดูโอ้ยเชื่องนะนะเชื่องมากเลยอ้าวใครจะถ่ายภาพใครจะถ่ายภาพอ้าวเอาเอาพวงมาลัยไปก่อนครับ ยังไม่ต้องไปดูหรอกพวงมาลัยสำคัญไม่มีพวงมาลัยจะไปถ่ายภาพไงล่ะมาบูชาพวงมาลัยเอาสองพวงร้อยก็แล้วกันราคาปกติสี่สิบเก้าบาทเป็นมงคลสองพวง